สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP 16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรรู้จากนี้ไป 1 เดือนนะคะ ถึงสงกรานต์นะ สิทธิพิเศษสมาชิกช่องนะคะ จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร แล้วก็ไม่ได้มีโฆษณานะคะ แล้วก็จะคอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์พูดคุยกับหมอแจนได้ ตอนนี้นะคะ บุคคลที่รับชมแบบสาธารณะหมอขอปิดคอมเมนต์ก่อนนะคะ เพราะว่าเว็บพนันเข้ามา 12 ราศีของหมอแจนที่เปิดไปเมื่อวานนี้ลบคอมเมนต์เหนื่อยมากเลย หมอก็เลยนะคะปิดคอมเมนต์ก่อนช่วงนี้นะคะ เอาละค่ะนะ ก็คือหมอแจนจะให้รายละเอียดไว้ที่ใต้ description box เวลาที่เรากดคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ มันจะมีเครื่องหมายคำว่าเพิ่มเติมนะ เป็นภาษาไทยเนี่ยแหละ เขียนว่าเพิ่มเติมปุ๊บ มีจุดๆๆเราก็กดลงไปตรงนั้น แล้ว description มันก็จะเลื่อนออกมานะคะ ก็จะมีรายละเอียดลิงก์สมัครสมาชิกช่องสิทธิพิเศษนะคะ ดูคลิปวิดีโอก่อนใครนะ สมัครสมาชิกช่องอ่านไพ่ตรงจริตนะ เดือนละ 900 ก็มีคลิปวิดีโอนะคะได้เรียนไพ่ทาโร่นะคะประมาณเกือบ 20 คลิปวิดีโอนะ คุณก็ไปเรียนได้เลยไปฟังวิดีโอนะคะ ฟังกี่รอบก็ได้นะ วนฟังไปจนกว่าจะเข้าใจ แล้วก็นะคะสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครด้วยนะทุกคลิปที่หมอนะคะให้สมาชิกช่องชมนะคะ นะส่วนใครที่ไม่ได้สมัครสมาชิกช่องก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วย เวลาที่เรามีคลิปวิดีโอออกไปนะคะ คุณก็จะได้รับชมด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะมีเบอร์บัญชี คุณดูราคาแล้วว่าคุณจะจ่ายราคานี้ที่จะดูดวง คุณก็โอนยอดนะใส่บัญชีนั้น แล้วก็กดที่ลิงก์ไลน์เข้ามา แล้วก็ส่งสลิปเข้ามานะคะเอาละค่ะเข้าใจตรงกันนะคะ พลังงานของพฤษภกันย์และมังกรจากนี้ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็แล้วแต่จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะคะ จากนี้ไป 1 เดือนนะคะ พลังงานที่คุณได้นะคะ The Hangman นะคะ Ten of Cups นะ Six of Cups แล้วก็ King of Swords นะคะ The High Priestess ช่วงนี้ไป 1 เดือนนะคะชาวธาตุดินนะคะคุณนะคะกำลังนะคะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวต่างๆนะคะ อาจจะเป็นความสุขนะคะความสุขเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเก่า ครอบครัวเดิมนะคะคุณอาจจะรอคอยที่จะได้ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวเก่า ครอบครัวเดิม นะคะแน่นอนแหละมันใกล้สงกรานต์ใช่ไหมคะใกล้สงกรานต์แล้วทุกคนก็จะคิดเฝ้ารอคอยถึงการกลับไปในสถานที่เก่า ที่ทำให้มีความสุขนะคะครอบครัวเก่า ครอบครัวเดิม บางคนนะคะก็รอคอยที่จะไปตรงนั้นนะคะบางคน อาจจะหมายถึงเราย้ายบ้านย้ายประเทศ <laughs> หรือย้ายจังหวัดไปแล้ว เราอาจจะไม่ได้ไปสถานที่นั้นนะอาจจะหมายถึงเราไปโรงเรียนเก่าโรงเรียนเดิมของเรานะคะไปเยี่ยมครูบาอาจารย์ ไปในสถานที่ที่เรามีความสุขไปเจอเพื่อนเก่านะคะเพื่อนเก่าๆมิตรภาพเก่าๆหรือไปในสถานที่เก่า สถานที่นั้นที่เรารอคอยจะไป ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรงเรียนหรืออะไรก็ได้ สถานที่เราไปแล้วเรารู้สึกหิวใจเรารู้สึกมีความสุขนะคะเรารู้สึกเบิกบานใจนะคะ หรือ มี energy พลังงานนี้ที่เข้ามาในหัวหมอแจนนะคะ หรือว่าบางครั้งนะคะ ขนมที่เราเคยกินในวัยเด็กนะคะ อย่างเช่นนะคุณไปในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วปุ๊บคุณเห็นขนมอันนี้นะคะ แล้วคุณก็ซื้อกินนะคะซื้อกินเช่นนะคะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าช่วงนี้ขนมในวัยเด็กเราก็อาจจะเป็นมะยมเชื่อมที่เป็นไม้ตอนเด็กที่เราชอบกินอะไรสิ่งนี้นะอันนี้ยกตัวอย่างของตัวเองขึ้นมานะว่า มะยมเชื่อมที่เป็นไม้สีแดงๆนะที่เราเคยกินตอนเด็กตอนนี้มันหากินไม่ได้แล้วพอดีบังเอิญเราไปเที่ยวอยุธยาแล้วเราก็เจอแล้วเราก็ซื้อมากินแล้วเราก็รู้สึกเหมือนว่าอุ๊ยได้อารมณ์ความเป็นเด็ก พลังงานฮิวใจนะคะเดี๋ยวนะ ฮิวใจอารมณ์ภายในจิตวิญญาณที่เป็นเด็กน้อยในตัวเรานะคะเราก็จะรู้สึก มีความสุข นะคะมีความสุขเบิกบานนะคะมีความสุขเบิกบานในสิ่งที่เนี้ยมันเป็นการฮิวใจนะคะมันเป็นการฮิวใจหรือกระตุ้นทำให้เรามีความสุขแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะชาวธาตุดินช่วงนี้จะเป็นสิ่งนี้นะคะทีนี้มันจะมีการเปลี่ยนมุมมองอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะมุมมองเกี่ยวกับการมองของครอบครัวนะคะความรู้สึกที่มีต่อครอบครัวความรู้สึกที่มีต่อคนรักเก่านะคะความรู้สึกที่มีตอนวัยเด็กความรู้สึกที่มีต่อครอบครัวนะคนที่เราเคยแต่งงานคนในอดีตถ้าเรามีประสบการณ์นะความสัมพันธ์ที่เราเคยเลิกนะคะบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องจัดการหรือทำอะไรนะคะแค่เราใช้เหตุและผลนะใช้เหตุและผลหรือคือการทบทวนหรือเรียนรู้บทเรียนเก่าสิ่งเก่าที่เราคิดและนึกที่อยู่ในจิตใต้สำนึกนะจิตวิญญาณภายในของเราที่อยู่ในใจของเรานะคะคือเราแค่เรียนรู้แล้วก็ยอมรับมันด้วยเหตุและผลคือเปลี่ยนมุมมองบางมุมมองบางมุมมองบางมุมมองนะคะหรือบางอย่างที่เรา ยึดติดนะคะหรือทำให้ตัวเราเนี่ยไม่มีความสุขนะคะน่าจะเป็นเหตุการณ์ในวัยเด็กหรือความรักความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าเหตุการณ์เกี่ยวกับการแต่งงานในอดีตในครั้งเก่านะคะบางคนอาจจะทบทวนว่าความรักความสัมพันธ์เก่าเนี่ยนะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาอาจจะเป็นสถานการณ์ได้หรือบางคนอาจจะเป็นแค่ความรู้สึก ที่เรารู้แล้วว่า นะคะเราใช้ปัญญาของเราหรือการตัดสินหรือเราเรียนรู้กระบวนการนั้นจบสิ้นไปแล้วเรารู้แล้วว่าเหตุการณ์นี้มันแค่อยู่ในความทรงจำนะคะของเราไม่ได้สามารถลบเลือนไปได้แต่เราก็เข้าใจแล้วก็เรียนรู้มันพร้อมจะเดินหน้านะพร้อมจะเดินหน้าต่อไปนะคะสิ่งนี้นะ ทีนี้ใครบางคนนะสนใจที่จะเรียนนะเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณภายในความต้องการของเราจะมีการเรียนรู้นะคะเพื่อนะให้เราเข้าใจอ่ะมันเหมือนเป็นบทเรียนหรือบททดสอบที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราเอ๊ะทำไมสิ่งนี้เราต้องเจอทำไมสิ่งนี้เราต้องเจออีกซ้ำอีกซ้ำอีกเนี่ยนะคะก็คือมันจะสร้างความเข้มแข็งแข็งแกร่งทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจนะเราเปลี่ยนมุมมองเราจะเข้าใจนะคะทีนี้ในสถานการณ์ที่เราเรียนรู้แล้วพอเราผ่านบททดสอบด้วยความเข้าใจเราก็จะหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะทีนี้จิตวิญญาณหรือพลัง พลังงานของเราเนี่ยพลังงานเด็กน้อยในตัวเราเนี่ยจะเติบโต พลังงานเด็กน้อยในตัวเราเนี่ยจะเข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วจะมีความสุขนะจะเข้าใจเหมือนจิตวิญญาณเราโตขึ้น เหมือนเราใช้ปัญญานะคะใช้ปัญญาในการตัดสินและเข้าใจบทเรียนที่ผ่านมานะคะ ใครบางคนช่วงนี้นะรอคอยที่จะไปเรียนนะคะไปเรียนต่อไปศึกษาต่อ งานด้านจิตวิญญาณก็ได้นะงานด้านภาพเพิ่มศักยภาพนะเพิ่มศักยภาพของเราหรืออะไรก็ได้ หรือเรากำลังจิตวิญญาณเรากำลังเรียกเราอะเรียกตัวเราเองนะคะอันนี้มันจะเป็นเฉพาะบุคคลหมอจะไม่เจาะจง detail เพราะว่าคุณอะนะจิตวิญญาณของเราเราต้องคุยกับเขาว่าเราอะต้องการอะไรอยากเรียนรู้อะไร จิตวิญญาณเราอยากไปทำอะไร จิตวิญญาณบางคนอาจอยากจะไปในสถานที่นี้เราก็ไป จิตวิญญาณเด็กน้อยในตัวเราอยากกินขนมนี้เราก็อนุญาตให้เขากินนะคะ สิ่งนี้แหละมันเหมือนว่าเป็นบทเรียนที่เราจะยอมรับเป็นความสุขที่เราจะใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตนะคะตอนนี้นะชาวธาตุดินคุณจะใช้ความสุขนะความเป็นเด็กหรือการเริ่มต้นใหม่อะไรที่เราจะ แบบว่าเราจะเข้าใจเราเข้าใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้นนะคะไม่ว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรือสิ่งที่กำลังจะนะเติบโตไปข้างหน้าในอนาคตนะคะหมอหวังว่านะคะคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับ พลังงานชาวธาตุดินนะพฤษภกันและมังกรนะคะ เดี๋ยวก่อนนะมีอะไรอีกไหมที่ต้องบอกหรือต้องรู้นะคะหมอรู้สึกเหมือนยังพูดไม่หมดนะคะ เขาบอกว่า The High Priestess เนี่ยนะคะเขาบอกว่าฟังเสียงสัญชาตญาณตัวเอง ฟังเสียงสัญชาตตัวเองมากๆนะคะบางทีอ่ะถ้าเราใช้เหตุผลแบบมากๆ สมมุติเราใช้เหตุผลใช่ไหมคะเรารู้สึกว่าเนี่ยเราทำสิ่งนี้เราจะได้สิ่งนี้แต่สัญชาตญาณเราบอกว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ไม่เอามันไม่ใช่นะพอทีนี้เราทำไปเราใช้เหตุผลใช่ไหมคะเราได้เงินแต่เราไม่มีความสุขนะคะนึกออกไหมทีนี้มันก็จะเกิดแรงกดดันนะคะทีนี้พอเราใช้สัญชาตญาณว่าสิ่งนี้เรายังไม่ต้องคิดถึงเงินเราทำเราไปเรากินนะเรามีความสุขนะทีนี้พอเรามีความสุขปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรคะเงินนะคะวัตถุเงินทองนะคะการเปลี่ยนมุมมองอะไรบางสิ่งบางอย่างบางครั้งเราอาจจะใช้เหตุผลเยอะเกินไปให้มันมีความสมดุลนะคะนึกออกไหมสมดุลเหตุผลและนะคะจิตวิญญาณที่เราบอกบางครั้งเซนส์หรือสัญชาตญาณเราจะบอกนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมุติคุณจะใช้เซนส์หรือสัญชาตญาณ ทีนี้คุณจะไปในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่า สมมติหมอแจนขับรถออกจากนะคอนโดปุ๊บมันมีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยที่เป็นถนนข้างหน้าที่หมอจะออกไปจากซอยมันกำลังทำประตูรั้วแล้วช่วงเวลาที่หมอจะขับรถออกไปมันบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนประมาณ30นาทีนะเขาจะทำรั้วสแตนเลสเอายกรั้วสแตนเลสลงแค่นั้น30นาทีนะคะ ทีนี้เราก็เอะใจว่าเอ๊ะ อยู่ตั้งนานทำไมรถนี้ไม่มาพอเรา เก็บของอะไรเสร็จ และทำให้สถานการณ์นั้นไม่ได้ไปเราก็งงแล้วก็เราเอะใจและเรารู้สึกเอะใจว่าเนี่ยมันต้องมีอะไรที่เตือนเราแล้วว่าไม่ให้เราไปนะคะแต่หมอเป็นคนที่นะเราต้องพิสูจน์นะเรามีความดื้อดึงเราจะไปเราจะต้องไปทีนี้เหตุการณ์ที่เราไปเราก็จะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้แล้วว่าเราไม่น่ามา มันเหมือนเรื่องเตือนหรือเรื่องอะไรบางอย่างนะทำให้คนเข้าใจผิดเราทำให้คน ทำสิ่งต่างๆไม่ดีกับเรานะคะใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเรานะคะเข้าใจผิดเรานะมีคนใส่ร้ายเราอะไรสิ่งนี้นะทำให้เราได้รู้แล้วก็ทำให้เราได้รับรู้ความจริงบางอย่างอะไรสิ่งนี้ทำให้เราเสียความรู้สึกนะสิ่งนี้บางครั้งมันเป็นเรื่องเตือนแต่ดีที่มันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะนึกออกไหมอันนี้คือหมอยกตัวอย่างเฉยๆนะคะมันมีอีกหลายเหตุการณ์ที่มันเป็นคล้ายๆแบบนี้แต่เราอยากจะรู้ว่าเซนส์ลางสังหรณ์เราที่เราคิดว่าเราไม่ควรไปแต่เราอยากจะไปนะแต่เราจะต้องไปด้วยความไม่ประมาทถ้าเราเป็นคนที่ขับรถเองใช่ไหมคะเราจะต้องไม่ประมาทถ้าบางครั้งถ้าเราอาจจะประมาทนิดนึงเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสิ่งนี้ก็เป็นไปได้นะอันนี้คือเราต้องคิดนะคะแต่ทีนี้ถ้ามันแบบว่าเราบังคับสถานที่นั้นเราต้องไปไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรเราก็ต้องใช้สติปัญญานะคะรวมทั้งเซนส์หรือสัญชาตญาณของเรานะปัญญาแล้วก็เซนส์สัญชาตญาณใช้ควบคู่กันนะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะหมอเชื่อว่าจากนี้นะบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกมันไม่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ปลดล็อกนะคะเราจะปลดล็อกมันได้นะคะด้วยการที่ใช้ปัญญาและก็สัญชาตญาณจิตวิญญาณภายในที่เราเชื่อแล้วเอามาทบทวนนะคะแล้วสิ่งนี้จะหลุดทำให้คุณมีความสุขนะชาวธาตุดินนะคะเอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ